สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Obj 705 นะครับ tier เก้า โซเวียต Heavy Tank นะครับ ส่งมาโดยน้องโบ๊ทนะครับ น้องโบ๊ทมาในคันนี้นะครับ กับปืนขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลนะครับ damage เฉลี่ยต่อนัดอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ อยู่ใน map เออร์เรนเบิร์กนะครับ เป็นห้อง tier แปด tier เก้าไม่มีจร แล้วก็น้องโบ๊ทเข้ามาเล่นในเมืองครับ แล้วก็เป็นธงของฝั่งของน้องโบ๊ทนะครับ ด้านหน้ามีช่องให้ยิง ที ยี่สิบหก อี ห้า อยู่นะครับ แต่ว่าเห็นแค่หัวนะครับ ยิงยากอยู่ ยิงยากอยู่ เพราะว่าหัวเขาแข็ง แต่ว่ามีจุดให้ยิงนะฮะ ตรงขอบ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 ของป้อมนะ ขอบขอบของป้อมยิงได้ แต่ว่ามันยิงยากจริงนะครับ นัดนี้ไม่โดนเลยนะ ไม่โดนเลย เพราะว่าคันนี้ไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับ น้องโบ๊ทพยายามจะเล็งตรงหัวครับ เห็นเขียวๆ ก็ลองยิงเข้าไปแล้วก็ยังเงียบครับ ไม่รู้ปลิวไปไหน น้องโบ๊ทมากับเพื่อนด้วยเป็น ไอ เอส สาม เวอร์ชันสอง นะครับ แบบนี้เกมนี้ต้อง defense ครับ ต้อง def ครับ เป็นธงของตัวเองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งต้องบุกเข้ามา พยายามเล็งหัวที่เดิมครับ โดนครับ แต่ว่าเจาะไม่เข้านะครับ เสียงสนั่นสะใจดีจริงๆนะฮะตรงนี้เห็นเป็น E A E Phase หนึ่งนะครับ เอ อี Phase หนึ่ง tier เก้า เหมือนกัน แล้วก็ทางขวานี่ครับ สองห้าเจ็ด ครับ โดนเข้าไปเต็มๆครับ ห้าร้อยสามสิบสาม ครับ แหม หัวแท็กเต็มๆครับ นัดนี้ damage เฉลี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ แต่กระโดดไปถึง ห้าร้อยสามสิบสาม เลยนะครับ เอ อี Phase หนึ่ง ครับ ทำ sidescrape ครับ น้องโบ๊ทไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะฮะ เกมนี้ def ครับด้านหน้ามี Object สอง เอ้าเพื่อน โอ้โห ไปโดนอะไรมาเพื่อน เพื่อนล่อยเลย เลือดเหลืออยู่แค่หกสิบห้าเท่านั้นแล้วทางฝั่งนั้นสามคันนะเพื่อนไม่น่าจะรอด ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะรอดแล้วก็เรียบร้อยครับ ไปนะเพื่อนไปอย่างไวแล้ว เอ อี เฟสหนึ่งออกมาแล้วครับแหมไม่ยิงครับน้องโบ๊ทไม่ยิงครับ ไม่ชัวร์ไม่ยิงครับเอาแบบชัวร์เอ้า อย่างนี้ไม่น่ายิงแต่ยิง <laughs> ไม่น่ายิงแต่ยิงไปแล้วแล้วโหลดนานด้วยนะแหมน่าเสียดาย ด้านหน้า มี เอ อี เฟสหนึ่งนะครับยี่สิบหก ยี่สิบหก อี ห้า นะครับพยายามจะบุกขึ้นมานะครับ ซัดเข้าไปก็ยัง เจาะไม่เข้านะครับเขาทำ side scrape ให้ยิงอยู่นะครับทั้งขวาครับ Object สองห้าเจ็ดมาถึงนี่แล้วครับอยู่นอกกำแพงนะครับแล้วก็ด้านหน้า เอ อี เฟสหนึ่งเหมือนเดิมครับ ฝั่งนู้นพยายามบุกครับแล้วก็ตอนนี้สกอร์ศูนย์ต่อสี่แล้วด้วยนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นเกมนี้สิบนาทีนะฮะเป็นเกมที่ต้องบุกเข้ามาภายในสิบนาทีเท่านั้นนะครับอ้าว อี มิว สองครับ พยายามจะแบบ เอาหัวข้ามกำแพงมายิงนะแต่ว่ายังไม่ได้ครับ กำแพงยังสูงอยู่นะครับ ออกมายิงไม่ได้มี อี มิว หนึ่งมาด้วยนะครับแม่ มากันครบทั้ง อี มิว หนึ่ง อี มิว สองเลย ด้านหน้ามี Object สองห้าสอง ยู อีกคันหนึ่งครับโอ้โหทางซ้ายก็มาครับซูหนึ่งร้อยสามสิบ พี เอ็ม ครับ โดนโถมกันเข้ามา ประดังประดากันเข้ามาเอ้าเพื่อนเก็บให้ครับ ก็โอเคฮะแล้วก็มีเมาเชียนอีกคันหนึ่งเดินผ่านๆมาโดนซัดเข้าไปห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแต่ว่าโดนสวนเข้ามาเหมือนกันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ก็แลกๆกันไปครับแต่ว่าตำแหน่งตรงนี้ของน้องโบ๊ทนี่ค่อนข้างดีกว่านะฮะพยายามเล็งจุดอ่อนเห็นหัวครับแล้วก็เด้งนะแหมน่าเสียดายจริงๆคันนี้มัน ไม่ค่อยแม่นนะเจาะอยู่สองร้อยห้าสิบนะก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าไปโดนตรงไหนเข้านะเอาอีกทีนึง เป้าเคลื่อนที่ครับยิงยากหน่อยครับ น้องโบ๊ทเล็งตรงไหนเอ่ย เพจล่างไหมเอ่ย เรียบร้อยครับเพจล่างซัดเข้าไปสี่ร้อยแปดสิบสามครับ หนักๆเข้าไปเน้นๆหนักๆเน้นๆแต่ตรงเนี้ยโอ้โหข้างหน้ามีสามนะข้างหลังอีกสองนะข้างหลังนี่เป็น อี มิว หนึ่ง อี มิว สองเลยนะครับสองคันนะครับน้องโบ๊ทหันมาทำ side scrape ออกมายิงกับ เอ อี เฟสหนึ่งเรียบร้อยครับบล็อก เอ อี เฟสหนึ่งได้แล้วเก็บ เอ อี เฟสหนึ่งไปครับ คิวแรกของน้องโบ๊ทครับแต่ข้างหลังมาอีกสองคันนะข้างซ้ายอีกสองคันนะ คือ รอบด้านนะพูดง่ายๆว่ารอบด้านนะครับเอ้ามีโบลาดยิงเข้ามาครับยังบล็อกได้อยู่ครับ เหลืออีกนัดหนึ่งสำหรับโบลาดครับอ่าแล้วก็บล็อกมาสองนัดเรียบร้อยครับ น้องโบ๊ทกลับรถครับด้านหลังโอ้โหไม่รู้จะหันทางไหนนะเยอะไปหมด เยอะจริงๆนะตรงนี้ หน้าสองหลังสองซ้ายอีกสองแล้วก็ยี่สิบหก อี ห้า ตรงนี้คันหนึ่งครับน้องโบ๊ทเล็งหัว ยังไม่จะยังไม่เหนาะนะครับเอาตรงไหนดีเอาหัวอีกทีหนึ่งเอ้าเห็นหัวแหมไม่โดนครับไม่โดนเลยนะนัดนี้ ไม่โดนเลยเพื่อนเข้ามาช่วยเคลียร์ข้างหลังให้ครับโอเคครับอีมิวไปแล้วครับ ข้างหลังค่อยโล่งหน่อยเหลือข้างหน้านี่นะครับ เล็งหัวครับ Space Armor เล็งหัวเอาดังซ้ายโดนเมลเชียนยิงเข้ามาสี่ร้อยกว่าแล้วเล็งหัวแล้วเจาะเข้าไปเรียบร้อยครับกว่าจะได้นะโอ้โห ยิงยากยิงเย็นนะเก็บไปเป็นสองคิวครับ โดนเมลเชียนยิงเข้ามาสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดเลยนัดนี้ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวตอนนี้นี่หมุนเมาส์นี่ติ้วๆเลยนะเพราะว่าจาก minimap เลยตรงนี้คนเดียวเลยในเมืองนะครับ คนเดียวในเมืองเลยนะ ด้านหน้าโอ้เจอของแรงครับ ที สามสิบ ยิงเข้ามาแต่ว่ายัง แค่แท็กขาดเท่านั้นนะครับไม่เสียเลือดนะครับ ถือว่าบล็อกได้อยู่เอ้าเจอ เอส ที จี การ์ดอีกคันหนึ่งครับแล้วก็บล็อก เอส ที จี การ์ดด้วยนะครับ มาเล็งหัวกับ ที สามสิบ แล้วยิงเหินไปไหนครับเหินหายไปเลยครับไม่ได้โดนหัวเลยครับ บล็อก ที สามสิบ อีกทีหนึ่งครับ กำลังโหลดรอโหลดครับรอโหลดใกล้เสร็จแล้วแล้วก็โอ้โหสี่ร้อยหกสิบสามแต่ยังไม่ตายนะครับเหลืออีกนัดหนึ่งเหลืออีกหนึ่งร้อยสามนะครับ เอส ที จี การ์ดพยายามจะออกมาล้วงครับ ก็ได้แค่แท็กเหลืองๆเท่านั้นแล้วก็เก็บนั่นแหละครับ ที สามสิบ ไปก่อนเลยฮะตัวแรงๆนี่ต้องเอาก่อนเลยครับ ดีว่ามีซาก ที สามสิบ ให้ชนนะฮะปิดเพจล่างไปแล้วก็ซัด ล้อโหลดครับแหมมันไม่ทันนะ ได้แค่ track ซ่อม track เรียบร้อยครับตรงนี้ฮะหันมาอย่างนี้ก็หัว track ไปครับสี่ร้อยเจ็ดสิบกับ เอส ที จี การ์ดครับ เอส ที จี การ์ดนี้ยิงเข้ามานี้ได้แค่ track อย่างเดียวนะยังดีว่าตรงนี้ หนึ่ง หนึ่ง ครับยังไม่มีเมาเชียนเข้ามาช่วยแต่คงไม่นานนะเมาเชียนอาจจะเข้ามาช่วยนะครับ บล็อกการ์ดได้นะครับ snap อีกทีหนึ่งที่เพจล่างไปสี่ร้อยเจ็ดสิบหนักๆไปครับ คนละ tier กันก็โอเคหน่อยระแวงซ้ายครับระแวงซ้ายระแวงเมาเชียนครับออกมาโหลดเรียบร้อยครับโหลดเสร็จพอดีเก็บ เอส ที จี การ์ดไปเรียบร้อยครับ ได้มาเป็นสี่คิวครับตรงนี้ในเมืองคนเดียวแล้ว เมาเชียนนี่เขาไม่ได้เข้ามาช่วยตรงนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ตรงนี้ในเมืองเคลียร์ครับ ทางซ้ายเป็น อี มิว หนึ่ง แล้วก็คานูเนนแยกแพนเซอร์อีก หนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็ที่ฐานครับมาลุมมาตุ้มกันอยู่ เพื่อนเราโดนรวบไปครับโดนโบลาดเก็บ ไอ ซู หนึ่งห้าสอง เค ของเราไปครับแล้วก็ โบลาด cap อยู่นะครับน่าจะมีแรปเพิร์ด พี ที เอ ด้วยนะครับ ตรงนี้ ถ้าน้องโบ๊ทออกไปนี่อ่ะไม่ต้องออกอะวิ่งเข้ามาหาเลยนะครับสำหรับโบลาดนะแล้วก็วิ่งเข้ามาชนด้วยนะโอ้โหได้ damage ค่อนข้างดีเลยทีเดียวบล็อกชิวๆแล้วอัดคาบ้านเลยครับเพื่อนมาซ้ำเรียบร้อยเก็บโคลาดไปครับคาโนแนนยักษ์ แพนเซอร์ อีร้อยทางซ้ายแล้วก็อีมิวหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าน้องโบ๊ทแบบ จะโฟกัส reset นะอีมิวน่าจะยังโหลดอยู่นะไม่งั้นเขาน่าจะยิงแล้วนะก็ซัดอีมิวเข้าไปหนึ่งนัดก่อนเลยครับสี่ร้อยเก้าสิบสองครับ ส่วนคนที่ cap อยู่นั้นเป็นแรปเพิร์ด พี ดี เอ นะครับ มองไม่เห็นด้วยนะครับ เหลือเวลาอีกห้าสิบวินะประมาณห้าสิบวิน้องโบ๊ทออกมาซัดกับอีมิวหนึ่งครับสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็บล็อกอีมิวหนึ่งไปสองนัดครับ อีมิวหนึ่งเหลืออีกนัดหนึ่งครับบล็อกสามนัดเรียบร้อยครับน้องโบ๊ท เล็งหัวแท็กแล้วเก็บอีมิวหนึ่งไปเรียบร้อยครับ เหลืออีกสองคันครับแต่ว่าเวลาก็กระชั้นชิดเข้ามาครับเหลืออีกสามสิบวิเท่านั้นนะฮะ น้องโบ๊ทดึงรถถอยหลังครับแล้วก็พยายามจะ พยายามจะไป reset นะดูลักษณะแล้วเนี่ยแต่ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะและเพิร์ด พี ดี เอ เขาก็ พลางอยู่เอ้าเห็นครับอยู่ตรงนี้นี่เองแล้วก็เรียบร้อยครับแม่ออกมาจ๊ะพอดีนะครับ เก็บไปเป็นหก kill ครับโอ้โหโชคช่วยจริงๆแล้วก็หมดเวลาครับชนะไปแบบ แม่เหลือเชื่อนะ ในเกมนี้นี่มันจริงๆนะไม่น่าเชื่อว่าจะชนะได้นะแหมหมดเวลาซะก่อนหมดเวลาที่จะ cap ออกมานี่เจอกับแรปเพิร์ด พี ดี เอ พอดีพอดีเลยนะได้ reset พอดีเลยนะครับก็เกมนี้น้องโบ๊ทก็ เอ็ม แตกครับได้เอ็ด Tanker ไปนะครับได้เหรียญ Defender ด้วยนะครับได้เหรียญ Cool Head ด้วยใจเย็นนะครับ Steel Wall ครับกำแพงเหล็ก High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun นะเพราะว่ายิงไปทั้งหมดหกคันเป๊ะๆนะได้เงินมาทั้งหมดแสนสามนะครับค่าประสบการณ์ แปดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อในเกมชื่อว่า Nicasio B นะครับ ยิงไปหลายคันเหมือนกันนะครับยิงไปทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เลยนะฮะหก kill ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับหนึ่งนะฮะสูงมากๆเลยทีเดียวยิงไป ยี่สิบสาม นัดเข้าเป้า สิบแปด เจาะเกราะ สิบห้า นะครับ damage รวม เจ็ดพันหนึ่ง บล็อกไปถึง หกพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะแล้วก็มี assist อีก สองร้อยแปด เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป เก้าพัน นะครับค่ากระสุน สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สามพัน เหลือเงินมาใช้หน่อๆในเกมนี้ แปดหมื่น เลยทีเดียวนะครับโอ้โหเพราะว่าทำคะแนนได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็เป็นเกมที่มันจริงๆก็แบกอยู่คนเดียวนะดวงดีด้วยนะดวงดีด้วยสนุกดีเหมือนกันนะขอบคุณน้องโบ๊ทสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ด้วยใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ Nicky TV ด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ